สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับก็แอดกวินเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกม Pokemon Unite นะครับ เกม Pokemon Unite คืออะไรนะครับ เกม Pokemon Unite ก็คือเกม Pokemon MOBA นะครับที่จะลงให้กับแพลตฟอร์มของมือถือ แล้วก็ Nintendo Switch นะครับ เกมนี้มีการประกาศไปอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าไม่เลื่อนนะครับ เขาบอกว่าเราจะได้เล่นกันในช่วงของฤดูฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็น่าจะไม่เกินเดือน สาม นะครับ แล้วจากกระแสล่าสุดเนี่ยคิดว่าพวกเราน่าจะได้ลองเล่น closed beta กันในช่วงปลายมกราคมหรือว่าต้นกุมภานะครับ ตอนนี้ที่จีนเนี่ยเป็น test beta ในรอบที่สองนะครับ แล้วก็มี full gameplay หลุดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูและได้วิเคราะห์ได้พูดถึงกันนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Pokemon Unite เนี่ยตอนนี้ที่เรารู้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจด้วยนะครับที่เกินความคาดหมายของผมไปเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เคยพูดถึงไปแล้วนะครับในไลฟ์ต่างๆในในเพจก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่รู้จัก Pokemon Unite นะครับ หรือว่า ยังไม่เคยเห็น gameplay อะไรมากมายเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามา อธิบายให้ชัดเจนกันก่อนดีกว่านะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกม ที่เขาบอกว่าเป็นแนว MOBA ก็จริง นะครับ แต่ว่า จะมีความแตกต่างจาก MOBA อื่นๆ อย่างเช่น อาร์ โอ วี หรือว่า League of Legends Wild Rift อยู่พอสมควรนะครับ เกมนี้เนี่ยจะมันจะมีความคล้ายกับเกม Hero of the Storm ของทางฝั่งของ Blizzard นะครับ ทางนั้นเนี่ยจะเป็นเกม MOBA ซึ่งมันก็จะเป็น Arena นะครับ เป็นพื้นที่ให้ทั้งสองฝ่ายเลือกฮีโร่มา ห้า ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็มา ต่อสู้กันนะครับ ชิงพื้นที่ชิง Objective กันนะครับ นะครับ อาร์ โอ วี กับ League of Legends เนี่ยจะมีเรื่องของไอเทมให้ฮีโร่ได้ซื้อนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาความเก่งกาจของตัวละคร แล้วก็สามารถที่จะแบ่งสายการเล่นของตัวละครตัวนั้นๆนะครับ ไปตามอาวุธไปตามของที่เราซื้อมาได้ด้วยนะครับ แต่ทางฝั่งของ Pokemon Unite เนี่ย จะไม่มีไอเทมนะครับ แต่ว่าจะมีการแบ่งสายของตัวละครออก จาก skill นะครับ ก็คือ skill ปกติแล้วเกม MOBA ในมือถือเนี่ยจะมีอยู่ สาม skill ใช่ไหมครับ แต่ละ skill ก็กดอัพตามเลเวลเลยนะครับ แต่ทางฝั่งของ Pokemon Unite นะครับ การอัพ skill นะครับ สมมุติว่า skill หนึ่งมันจะมีแยกไป สอง สายนะครับ ให้เราเลือกเลยว่าจะไปทางสายไหนนะครับ ดังนั้น สาม skill ที่ว่านี้นะครับ มันอาจจะมี skill ที่แตกต่างกันถึง ห้า หรือว่า หก skill เลยนะครับ แล้วก็มีท่าไม้ตาย ultimate จะเรียกว่าท่า Unite นะครับ การเล่น Pokemon Unite เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจาก อาร์ โอ วี หรือว่า League of Legends Wild Rift อยู่พอสมควรอีกอย่างตรงที่ เท่าที่ผมดูเนี่ยมันไม่ไม่ได้มี ป้อมที่จะคอยมาตีเรานะครับ แต่จะเป็นการที่โปเกมอนทั้งสองฝ่ายนะครับจะไปชิง Objective นะครับ ไปชิงจุดพื้นที่ต่างๆ ยึดพื้นที่เพื่อที่จะทำคะแนนนะครับ แล้วก็สำหรับเกมนี้เนี่ยจะมีเวลากำหนดอยู่ที่ สิบ นาทีอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือจบ สิบ นาที แต่ละฝ่ายยึด point Objective ของของตัวเองได้มากเท่าไหร่นะครับใครคะแนนมากกว่าฝ่ายนั้นก็จะชนะไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเกมนี้จะไม่ใช่ว่าเราบุกตีป้อมให้แตกไปตีฐานใหญ่แล้วชนะแบบแบบเกมอื่นๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นการทำคะแนนให้มากกว่าฝ่ายตรงข้าม แล้วพอหมดเวลาก็จะเป็นการกำหนดผู้ที่ชนะนะครับ ซึ่งก็เป็น MOBA ที่แตกต่างจากที่พวกเราคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสนุกหรือไม่สนุกยังไงเนี่ยผมคิดว่าเราคงต้องไปลองเล่นดูนะครับ น่าจะมีความลึกในแบบของมันนะครับ หรือว่าน่าจะมีความสนุกในแบบของมันนะครับสำหรับข้อมูลล่าสุดที่หลุดออกมานะครับผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Official Leak หรือเปล่านะครับ Official Leak เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับคลิปที่หลุดออกมานะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือคลิปหลุดที่ทาง Official เนี่ยจงใจที่จะให้มันหลุดนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าออกมาเป็นแบบแหย่ๆแกล้งๆให้คนรู้สึกอยากเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาเป็น gameplay เต็มๆเลยนะครับ แบบที่เราได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เน้นเรื่องของทีมเวิร์กพอสมควรเลยนะครับจะเป็นเกมที่ไม่ค่อยเห็นจังหวะแบบหนึ่งต่อห้าชนะฝ่ายตรงข้าม เพราะว่ามันไม่มีเรื่องของไอเทมนะครับ ดังนั้นการที่ตัวละครของเราจะฉีกไปจากคู่ต่อสู้จนสามารถที่จะเอาชนะตัวละครของฝ่ายตรงข้ามได้หลายๆตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวลนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเลเวลเท่าๆกันนะครับ จะต้องเน้นทีมเวิร์กเพื่อที่จะเอาชนะ fight ของอีกฝ่าย แล้วก็นำตัวเองเข้าไปยึด point นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยจะเป็นข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือเราจำเป็นที่จะต้องเล่นแบบเป็นทีมเวิร์กนะครับ แล้วทำให้ team fight มันเกิดขึ้น ซึ่งมันจะไปสนุกตรงนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียในแบบของมันเองเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือในเกม MOBA ทั่วไปในมือถือเนี่ยการได้ออกไอเทมนะครับมันสามารถเลือกสายได้ถูกไหมครับ การเลือกสายนะมันจะเกิดความพลิกแพลงของตัวเกมที่มากกว่านะครับ แต่ในส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าทาง Pokemon Unite เนี่ยมันจะพลิกแพลงได้น้อยกว่าเกม MOBA ทั่วไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขามีเรื่องของ skill ที่แบ่งไปหลายสายนะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับโปเกมอนก็ดูแล้วก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องราวใหม่ๆ ที่เรารู้เกี่ยวกับ Pokemon Unite กันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก่อนเลยนะครับ และเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างทึ่งด้วยนะครับ ก็คือ เรื่องของ skin นะครับแน่นอนว่าเกม MOBA ทุกๆเกมเนี่ยจะมีเรื่องของ skin อยู่แล้วนะครับให้ผู้เล่นสามารถที่จะซื้อได้นะครับก็เป็นระบบการหาเงินของเกมแต่ละเกมนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า skin ของเกม Pokemon Unite เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโปเกมอน shiny ใช่ไหมครับสีแตกต่างที่พวกเรารู้จักกันดีแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยตอนแรกผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบนั้น shiny มันจะมีอยู่สีเดียวถูกไหมครับมันก็จะมี skin เดียวมันก็จะ ทำยอดเงินได้น้อยนะถ้าแบบนั้นนะปกติแล้วเกมทั่วไปเนี่ย ตัวไหนยิ่งดัง skin ก็ยิ่งเยอะถูกไหมครับอย่าง อาร์ โอ วี อย่างนี้เนี่ย Butterfly โอ้โหมี skin เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ League of Legends เนี่ยหลายๆตัวก็มี skin แบบ สองสาม skin ถ้าหากว่า Pokemon Unite ใช้ shiny เนี่ยมันจะมีอยู่สีเดียวแต่พอภาพใหม่หลุดออกมานะครับมันคือภาพของ skin ตัวละครอย่างเช่นเป็นตัวใหม่เลยนะครับ Espeon นะครับเราเพิ่งจะเห็นนะครับว่ามีให้เล่นใน Pokemon Unite ด้วยนะครับแล้วมาพร้อม skin โจรสลัดเลยนะครับแล้วก็รูคาริโอนะครับเป็น skin ที่คล้ายๆกับ ทหารเสืออย่างนี้นะฮะแล้วก็ skin อย่างเช่นของไคริกี้นะครับที่เป็นฮาวาย skin ของเก็กโคงะที่เป็นนินจานะครับคือมันเป็นสิ่งที่ผมตกใจมากแล้วผมก็ชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้โปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยมันมีความน่าเล่นต่างออกไปยิ่งกว่าเดิมซะอีกนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าเล่นยิ่งกว่าตัว shiny ซะอีกนะครับแล้วก็จากภาพที่เห็นนะครับถ้าหากว่าลองดูที่จำนวนของเพชรที่จะต้องนำไปซื้อ skin เหล่านี้เนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะเป็น จำนวนเพชรที่ต้องนำไปซื้อ skin นะอย่างเช่นลูคาริโอหรือว่าเอสเบิร์นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามพัน อย่างนี้ใช่ไหม สามพัน กว่าอย่างนี้น่าจะเป็น skin อาจจะเป็น skin ราคาแพงนะครับหรือว่าอย่างเก็กโคงะเนี่ย skin ดูสัญลักษณ์เนี่ยมันสีมันแตกต่างกันไปนะครับก็อาจจะถูกลงมาหน่อยนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเป็นในรูปแบบนี้เนี่ยก็หนึ่งตัวอาจจะมีหลาย skin ก็ได้นะครับบางตัวก็อาจจะมี skin ที่เรียกว่า skin legend นะครับหรือว่า skin rare skin ทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าโปเกมอนหลายๆตัวเนี่ยก็จะได้มีรูปแบบที่แตกต่างกันนะชอบแบบไหนเราก็เลือกของเราได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราเพิ่งจะรู้จากการหลุดออกมาของ gameplay ในครั้งนี้นะครับก็คือตัวละครใหม่ที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับนั่นก็คืออีวาพาเลสนะครับอีวาพาเลสเนี่ยเป็นแมลงหินที่มันไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นเลยนะครับในซีรีส์หลักนะครับ ก็น่าแปลกใจที่เอาตัวที่ไม่ได้ดังมาก มาให้เล่นนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องดีนะครับเรื่องดีก็คือ เราก็ไม่สามารถที่จะเดาทาง ผู้พัฒนาได้มากแล้วละครับว่าเขาจะเอาตัวอะไรเข้ามาใส่ในเกมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมคิดว่าจะเอาตัวดังๆเข้ามาก่อนใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเขาเลือกที่จะเอาตัวอย่างอีวาพาเลสเข้ามาหรือว่าตัวที่ไม่ได้รับความนิยมมากๆเข้ามาเนี่ยนั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ balance นะครับก็คือ ถ้าเขาเลือกที่จะเอาโปเกมอนสักตัวหนึ่งที่ ยังไม่มีอยู่ในเกมนะครับอย่างเช่นตัวละครของ Gen แปดตัวใหม่นะครับอย่างเช่นเจ้าคามาซูโจเจ้า ปลาตอร์ปิโดเนี่ยนะครับอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมสูงสุดใน Gen แปด แต่ถ้าผู้พัฒนาเห็นว่ามันสมดุลที่จะเอาเข้ามาใน patch patch นี้ ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะหยิบมาได้นะครับ เพราะว่าถ้า เรา คิดกันไม่ผิดนะครับ การเอา อีวาพาเลสเข้ามาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ balance เกมนะครับ เกมในตอนนั้นอาจจะขาดเรื่องของตัวแท้งอาจจะขาดเรื่องของ fighter ก็จะมีการเอาโปเกมอนตัวที่เป็นสายนั้นๆเข้ามาอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าช่วงไหนขาดตัวที่เป็น mage ตัว burst หรือว่าตัว carry อะไรนะครับ ก็อาจจะเอาตัวที่น่าจะเป็นแนวนั้นๆนะครับเข้ามาก่อนนะครับ โดยไม่ได้อิงถึงความนิยมนะครับ จริงๆแล้วความนิยมเนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มาตัดสินใจในการทำตัวละครใหม่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเอาเรื่องของ balance เข้ามาเกี่ยวด้วยก็จะยิ่งดีเลยนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะครับจะมีเห็นว่าทาง Pokemon Unite เนี่ยที่จีนนะครับเขาจะมีให้แฟนๆได้โหวตกันด้วยนะครับว่าภาพหน้าปกที่จะใส่ในเวอร์ชันของ Nintendo Switch เนี่ยเขาจะเอาเป็นภาพไหนนะครับ จะเห็นมีอยู่ สองสาม ภาพนะครับ ซึ่ง การที่เขาให้โหวตภาพหน้าปกเนี่ยแสดงว่าตัวเกมเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะพร้อมแล้วนะครับ มันน่าจะใกล้ให้พวกเราได้ลองเล่นกันแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังรอเกมนี้อยู่นะครับ ก็ เตรียมตัวกันไว้นะครับ ผมคิดว่าไม่เกินเดือน สอง เดือนนี้เราน่าจะได้ลองกันแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำกลุ่มเอาไว้ขึ้นมานะครับ กลุ่ม Pokemon Unite Thailand Community นะครับ ก็ เข้ามารอกันเล่นในกลุ่มนี้ได้นะครับ กลุ่มนี้จะมีคนที่รอเล่นกันอยู่ สองพันห้าร้อย กว่าคนแล้วนะครับ ก็เข้ามารอกันนะครับ ข่าวสารผมจะอัปเดตในนั้นนะครับ แล้วก็มีเพจให้ติดตามด้วย ผมใส่ไว้ข้างล่างคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรใหม่ๆ หรือว่าจะมีวิเคราะห์อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะออกคลิปมาเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปรอติดตามข้อมูลต่างๆ กันที่ ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็น สรุปทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับ Pokemon Unite ที่เรารู้ในตอนนี้นะครับโปเกมอนใหม่ๆหรือว่าโปเกมอนที่น่าสนใจที่น่าพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวผมแยกไปเป็นคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาพูดวิเคราะห์ตัวละครให้นะครับตอนนี้ ผมกับต้นนะครับเพื่อนผมเนี่ยได้คุยกันไว้แล้วว่ามีตัวละครไหนที่น่าสนใจแล้วก็ จะพูดถึง แนวการเล่นของเกมเกมนี้นะครับว่ามันจะไปทางไหนนะครับเพราะว่าดูจาก full full gameplay ที่หลุดออกมานี้เนี่ยมันพอจะบอกได้แล้วครับว่าเกม Pokemon Unite เนี่ยมันแตกต่างจาก โปเกมอน MOBA เอ้ยไม่ใช่สิ MOBA ในมือถืออื่นๆยังไงนะครับแล้วก็จะมีวิธีเล่นนะครับวิธี ทำเกมอะไรที่แตกต่างออกไปยังไงนะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วหวังว่าทุกคนจะมาเล่นกันเยอะๆนะครับแน่นอนว่าถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ stream อยู่แล้วนะครับก็รอเล่นกันนะครับแล้วก็ใครที่ ชื่นชอบโปเกมอนนะครับหรือว่ารอเล่นเกมนี้อยู่ก็ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับคลิปแล้วก็channel ของผมด้วยนะครับแล้วจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วรอมาเล่นกันนะครับสำหรับ Pokemon Unite วันนี้ผมก็ต้องจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
I could swear that I'm fainting. I think I'm losing my sight. I swear I'm hitting the floor. I could swear that my stomach just sunk a meter. I'll be.